ตำรวจจับกุมชายวัย สี่สิบเอ็ด ปีที่เขามีตำแหน่งเป็นถึงผู้จัดการนะคะ แต่เขาใช้โอกาสและตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมค่ะ ได้ก่อเหตุขโมยเงินของนายจ้าง แล้วก็นำเงินจำนวนนั้นไปเที่ยวกลางคืนค่ะ หลังจากเที่ยวกลางคืนปรากฏว่าขับรถย้อนศรจนเกิดอุบัติเหตุตัวของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ และหลังจากถูกจับได้เขาก็อ้างว่าเงินของนายจ้างนั้นหายไประหว่างเกิดอุบัติเหตุค่ะ หลังจากรู้ตัวว่าถูกจับได้นะคะ เขาหลบหนีทั้งๆที่ยังบาดเจ็บ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดค่ะ คุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ วันนี้ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการกองปราบปรามค่ะ ได้จับกุมชายวัย สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ขณะนั้นเนี่ยเขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการนะคะ ซึ่งชายคนนี้ฉวยโอกาสยามวิกาลแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ที่เขาจะต้องดูแลเงินรายได้ประจำวันค่ะ เขาก่อเหตุขโมยเงินก้อนนั้นนะคะ ไม่ยอมโอนส่งเงินไปที่สำนักงานใหญ่ตามกำหนดค่ะ แล้วก็นำเงินจำนวนนั้นไปเที่ยวเตร่ดื่มสุราจนเมาไม้ค่ะ ก่อนที่จะขับรถย้อนศรพุ่งชนรถบรรทุกสิบล้ออย่างจัง จนตัวของเขานั้นได้รับบาดเจ็บค่ะหลังจากที่เขาพักรักษาตัวจนอาการดีขึ้นนะคะ เขาก็ปั้นเรื่องตบตาบอกว่าเงินของบริษัทหายไประหว่างที่เขาประสบอุบัติเหตุค่ะ บ่ายเบี่ยงไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เขาก็ได้หลบหนีไปในระหว่างที่ตัวเขาเองก็ยังบาดเจ็บนะคะ แต่สุดท้ายค่ะ นายจ้างก็ไปแจ้งความแล้วก็หนีไม่รอดนะคะ ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวมาได้ค่ะ พร้อมกับดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์นายจ้างในเวลากลางคืน แล้วก็ส่งตัวไปให้ตำรวจสภ.เมืองนครนายกค่ะ